นางสาวแพทองธารชินวัตรหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยและลูกสาวอดีตนายกรัฐมนตรี พร้อมนายวิญญัติชาติมนตรีทนายความผู้รับมอบอำนาจจากนายทักษิณชินวัตรเดินทางเข้าเยี่ยมอาการป่วยของนายทักษิณที่อาคารมหาภูมิพลราชานุสรณ์ แปดสิบแปด พรรษา โรงพยาบาลตำรวจ หลังจากครบกำหนดกักตัว และเปิดให้ญาติและบุคคลใกล้ชิดที่ลงทะเบียนไว้กับทางกรมราชทัณฑ์เข้าเยี่ยมเป็นวันแรก ทั้งนี้หลังนางสาวแพทองธารเข้าเยี่ยมเสร็จก็เดินทางกลับทันที โดยไม่มีการให้สัมภาษณ์ใดๆกับผู้สื่อข่าวเหมือนที่ผ่านมา
ที่พักนะครับ
วันนี้หลังจากที่เจอแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
เออก็เป็นเป็นการเยี่ยมปกตินะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้พรุ่งนี้คุณหญิงจะให้สัมภาษณ์ที่พักนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้จะสัมภาษณ์เดียว
ท่านได้ฝากอะไรเป็นพิเศษไหมคะ อาอาการท่านเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ต้องต้องให้ให้ให้แพทย์ดูแลอย่างใกล้ชิดนะครับ
อืม
โอเคนะครับสื่อสารได้อยู่ครับ
ท่านฝากอะไรเป็นพิเศษไหมครับ
ครับครับ ไม่มีครับไม่มีครับขอบคุณขออนุญาตครับ
สายตาเมื่อกี้เหมือนคุณอิงร้องไห้เลยเขาได้ร้องไห้ไหม
เออผมผมไม่ทราบการเยี่ยมนะครับ
อ๋อแกมีความกังวลอะไรเป็นพิเศษไหมคะ
โอเคนะครับ หมายถึงใครครับ
คุณทักษิณนะคะ
เออก็ก็ไม่นะครับ
สบายดีปกติทุกอย่าง
ไม่ไม่ให้ปกติทุกอย่างก็ก็อยู่ในอาการป่วยนี่แหละครับ
อ๋อ อ่า
ครับโอเคครับ
ตอนนี้ยังใช้เครื่องหายใจอยู่ไหมพี่
อะไรนะฮะ
ยังใช้เครื่องหายใจอยู่ไหม
เออผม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 ไม่ตอบเรื่องนี้ให้คุณให้คุณหมอเป็นคนพูดนะ
อาการดี
วันนี้ความ
อาการดีกว่าเดิม
ครับขออนุญาตขออนุญาตขออนุญาต
ความดันเป็นยังไงบ้าง
เยอะไหมครับ
ขออนุญาตนะครับขออนุญาต
คะวันนี้